สวัสดีครับผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟ น้ำพองนะครับ เดี๋ยวมารีวิวตัวสถานี รถไฟน้ำพองกันบ้างนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้มารีวิวสถานีนี้นะส่วนใหม่ก็นั่งรถผ่านนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากถนน มิตรภาพเข้ามาเนี่ยค่อนข้างพอสมควรนะนะครับ ก็คือเส้นถนนด้านหน้านะไปด้านซ้ายเนี่ยก็ ราวๆสัก สี่ห้า กิโลประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่รางสามนะ เห็นเครื่องแปลกๆตรงนี้ ก็เป็นเครื่อง ตกรางนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาไว้กัน ให้ไม่ให้รถหรือขบวนรถเนี่ยไหลออกจาก รางหลีกนะครับ นี่เวลาที่ รถหรือขบวนเนี่ยมันไหลมาเนาะเจอตรงเนี้ยนะครับ บางใบล้อเขาจะปีนขึ้นเนาะแล้วก็ อาจจะถูกบังคับให้ตกรางไปด้านขวามือนะครับ หรือถ้าเป็นมาจากด้านนี้นะเข้ามาเนาะก็จะ น่าจะตกมาด้านนี้นะ แต่จริงๆ คือเขาเขาบังคับไปที่ทางเดียวนะ เพราะว่าปกติอันนี้คือจะเอาไว้บังคับไม่ให้รถจากข้างในเนี่ยไหลออกนะครับ ประมาณนี้ บริเวณนี้ก็ยังใช้หมอนเก่าอยู่นะ มีหมอนเก่ามาด้วยนะครับ อาจจะเป็นเครื่องตรงนี้มันยังต้องใช้กับตัวหมอนเก่าอยู่ หมอนจะเห็นว่ามี มีเอ่อเขาเรียกอะไรตะปูนะครับ ที่ต่อลงไปในรางเพื่อยึดนะ แต่ว่ารางนี้มันเป็นขนาดร้อยปอนด์ต่อหลานะครับ แล้วก็ฐานตัวฐานเนี่ยจริงๆ คือรางเนี่ยถ้าเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะหนากว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะร้อยขนาดความกว้างร้อยกว่าๆนะร้อยร้อยสิบสามหรือร้อยสามสิบเจ็ดผมจำไม่ได้หรือว่าสูงหรือกว้างนะครับ มันจะใส่จริงๆเวลาที่จะ ตอกลงไปในไม้หมอนเนี่ยมันจะมีแผ่นจานตัวหนึ่งอะไว้รองระหว่างรางกับหมอนอีกทีหนึ่งเพื่อบังคับให้รางมันขยับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเอา อ่ารางเนี่ยวางลงจานตรงนั้น จานตรงนั้นก็จะมีร่องเหมือนเอาไว้วางรางแล้วก็เอาตะปูมีรูเจาะ มีรูนะครับ แล้วให้ตะปูตอกลงไปเพื่อจะ ให้ให้แน่นกับรางเนาะถ้าอย่างเงี้ยคือโอกาสที่เวลารถมันมันวิ่งเนี่ยอาจจะ ตัวตัวตะปูตอกรางมันอาจจะขยับได้นะ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเหตุผลเนี่ย แผ่น ตัวนั้นนะมันไม่สามารถที่ใช้กับรางรุ่นใหม่ได้นะ ประมาณนี้ก็เลยใช้แค่ตะปูตอกราง บริเวณด้านนู้นเป็นทางด้านทิศเหนือนะมีเครื่องกั้นแบบสายลวดอยู่นะครับ เป็นรุ่นรุ่นเก่าๆเลย รุ่นคล้ายๆรุ่นเก่าเลยนะครับ มีเห็นในหลายสถานีสถานีห้วยเกิ้ง สถานีอุดร สถานี น้ำพองนะครับ ก็ยังพอได้เห็นกันอยู่บ้างนะครับ บริเวณตรงนี้เป็น ที่ตรวจ ในตรวจทางน้ำพองนะครับ แล้วก็มีรถยนต์ราง วันนี้จะมาเล่าประวัติตัว สถานีรถไฟน้ำพองให้ฟังนะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับคือแต่เดิมแล้วสถานีรถไฟน้ำพองเองเนี่ยไม่ได้ชื่อสถานีรถไฟน้ำพองนะครับชื่อ สถานีรถไฟหนองกุงนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้คือ ตำบลวังชัยนะบ้านหนองกุงนะครับไปด้านนี้จะเห็นว่ามีบ้านเก่าอยู่ หลายหลังเลยใครที่อยากจะมาดู หรือมาเยี่ยมชมนี่ก็มาดูได้นะมีบ้านเก่าผมเห็นอยู่แถวๆเมืองพลเห็นอยู่แถวๆขอนแก่นเนี่ยที่มีอาคารแบบนี้เยอะมากเลยนะครับบริเวณด้านหน้าเข้าไปนี้ก็จะไปตลาดหนองกุงนะครับโรงเรียนหนองกุงอยู่อยู่บริเวณนี้ ตั้งอยู่ในตำบลวังชัยนะครับ แต่เดิมแล้ว ชื่ออำเภอน้ำพองก็ไม่ได้ชื่ออำเภอน้ำพองแต่ต้นนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดคือ ในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับใช้ชื่ออำเภอ ท่าว่านะครับ อยู่ตำบลน้ำพองอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบสองถึงได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็น อำเภอน้ำพองนะครับ ตามลำน้ำสำคัญคือลำน้ำพองนั่นเองนะครับ ผู้ว่าโทษทีครับผู้ นายอำเภอนะครับนายอำเภอคนแรกก็จะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับชื่อ หลวงพดุงแคว้นประจันนะครับเป็น นายอำเภอคนแรกของ อำเภอน้ำพองนะครับหรืออำเภอท่าว่าเดิมนะน่าจะใช้อยู่ประมาณสองปี อำเภอท่าว่าหรืออำเภอน้ำพองก็เป็นอำเภอที่ มีตั้งแต่สมัยที่เริ่มเป็นเมืองขอนแก่นเลยนะครับก็จะมีอำเภอเมือง อำเภอท่าว่า อำเภอภูเวียง อำเภอพล อำเภอชนบทนะครับเป็นห้าอำเภอแรกๆก่อนจะมีการ แตกออกไปเป็นหลายๆอำเภอเนาะในจังหวัดของ ขอนแก่นนะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นอำเภอน้ำพองตามลำน้ำพองในปัจจุบันนี้ แต่เดิมสถานีตรงนี้คือสถานีหนองกุงเนาะตั้งอยู่ตำบลวังชัยนะครับบ้านหนองกุง นะครับ ก็น่าจะสร้างราวๆปีพศ สองพัน สี่ร้อย แปดสิบประมาณนี้นะครับถึงแปดสิบสอง แปดสิบสามประมาณนี้ครับ ซึ่ง เมื่อสักปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นี่เคยมีการอยากจะย้ายนะ ตัวที่ว่าการอำเภอ น้ำพองเข้ามาบริเวณนี้นะครับให้เข้ามาอยู่ใกล้สถานีรถไฟ หนองกุงตรงนี้นะครับแต่ว่า สมัยนั้นคือทางรถไฟยังสร้างไม่เสร็จนะครับแล้วก็ประกอบด้วยกับที่ว่าการอำเภอเก่ามันค่อนข้างคับแคบ ก็เลยต้องการย้ายมานะครับ พอหลังจากที่สร้างสถานีรถไฟเสร็จแล้วก็ใช้เป็นชื่อสถานีหนองกุงนะแต่ว่าในสมัยนั้นก็มีชื่อสถานีรถไฟน้ำพองนะครับที่ปัจจุบันก็คือสถานีรถไฟโนนพยอม แต่ก่อนสถานีรถไฟโนนพยอมใช้ชื่อน้ำพองนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำพองมากครับ ทางด้านทิศเหนือของน้ำพองเลยมานิดเดียวจะเห็นว่ามันมีสะพานข้ามแม่น้ำพองอยู่ตรงนั้น ข้ามข้ามน้ำพองอยู่ตรงนั้นนะครับ พอหลังจากมีการเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นสถานีรถไฟน้ำพองสถานี น้ำพองเดิมก็เลยเปลี่ยนเป็นสถานีโนนพยอมตามชื่อตำบลที่ตั้งของสถานีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากมีการย้ายมา บริเวณนี้ก็มีการเปลี่ยนชื่อนะสถานี ใหม่ให้คล้องจองนะครับที่ว่าการอำเภอเนี่ยก็คือย้ายมาอยู่บริเวณทางด้านทิศใต้ ของตัวสถานีนะครับ เลยไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็ได้ที่ดินที่ ชาวราษฎรช่วยกัน บริจาคด้วยนะครับระดับหนึ่ง ก็มาสร้างเป็นที่ว่าการใหม่ ของอำเภอน้ำพองนะครับ จากนั้นแล้วก็แต่เดิมนะครับชื่ออำเภอน้ำพองก็คือชื่ออำเภอท่าว่านะครับแล้วก็สถานีน้ำพองเดิมก็ ชื่อสถานีหนองกุงก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็น ชื่อสถานีน้ำพองในปัจจุบันนะส่วนที่ตั้งก็คืออยู่ในหมู่บ้านหนองกุงนะครับอยู่ตำบลวังชัยซึ่งตำบลวังชัยนี้ก็มี นะครับสถานีเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าเป็นสถานีหรือเปล่านะนะครับแต่น่าจะเคยเป็นสถานีมาก่อน ผมเคยไปสำรวจคือ ตอนนี้เป็น ที่หยุดรถวังชัยนะครับ เลยจากสถานี น้ำพองขึ้นไปทางด้านทิศใต้นะจะมี ป้ายหยุดรถวังชัยอยู่บริเวณนั้น นะครับแต่ดูแล้วเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เป็นป้ายหยุดรถเนี่ยมีการสร้างใหม่ เลยไปประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยมันจะมีขอบชานชาลาเก่าอยู่ผมเชื่อว่าตรงนั้นเป็นเคยเป็นอดีตสถานีวังชัยมาก่อนก่อนที่จะย้ายมาเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปรีวิวในสถานีกันครับ เพิ่มเติมจากสำหรับข้อมูลนะครับการเปลี่ยนชื่อจากสถานีรถไฟหนองกุงมาเป็นสถานีรถไฟน้ำพองน่าจะราวๆปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับ หลังจากมีการย้ายนะครับที่ว่าการอำเภอนะครับหนองกุง เอ่อที่ว่าการอำเภอน้ำพองนะครับมาไว้ที่ บ้านหนองกุงตำบลวังชัยเนี่ยจากท่าว่านะครับ การรถไฟก็มีการเปลี่ยนชื่อสถานีนะครับจากหนองกุงครับให้เป็นสถานีน้ำพองเพื่อให้คล้องกับพื้นที่แล้วก็ตัวอำเภออีกทีหนึ่งนะครับ โดยมีการเปลี่ยนชื่อสถานีน้ำ หนองกุงกลายเป็นสถานีรถไฟน้ำพองแล้วก็สถานีรถไฟน้ำพองเดิมนะครับซึ่งก็คือสถานีรถไฟโนนพยอมปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอาคารสถานีนะครับ น่าจะเป็นอาคารสถานีตั้งแต่เริ่มสร้างเลยนะครับ บางส่วนนะครับ แต่ห้องน้ำนี่น่าจะสร้างใหม่นะ บริเวณนี้มีในทางนะครับ ก็มีชานชาลาที่หนึ่ง มีรางหลีกนะครับ แล้วก็มีรางที่สามบริเวณด้านนู้นด้วยนะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟน่าจะเป็น ระดับสองนะครับ ก็คือรถด่วน นะครับ รถด่วนรถเร็วครับ จอดทุกขบวนนะ ด่วนพิเศษก็จอดนะครับ อำเภอน้ำพอง บริเวณนี้ก็จะอยู่ใกล้กับอำเภอกระนวนนะครับ อำเภอกระนวนก็บริเวณแยกทางรถไฟตรงนู้น ตรงไปก็จะเป็นอำเภอกระนวนครับ ถ้าย้อนกลับไปก็จะเป็นอำเภอ เอ่อ เขาสวนกวางนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไปด้านที่ของผมก็จะไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทางด้านของเนี้ยสามารถที่จะลัดไปที่ อำเภอยางตลาดนะครับ ไปที่อำเภอเชียงยืนได้นะ ประมาณนี้นะครับ สถานีนะครับ แล้วก็มีที่พักเนาะ ตรงนี้ป้ายสถานีน้ำพองนะครับ ทางด้านทิศเหนือไปสถานีห้วยเสียว ด้านใต้ไปสถานีรถไฟนนพยอมนะครับ อนาคต สถานีรถไฟห้วยเสียวจะถูก ลดระดับเป็นที่หยุดรถ ห้วยเสียวนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคาย นะครับ จากสถานีรถไฟนนพยอมก่อน จากน้ำน้ำพองไปนนพยอมมันจะมีป้ายหยุดรถบ้านบ้านวังชัยอยู่ก่อนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนนพยอมถึงสำราญเนี่ยจริงมันจะเคยมีสถานีอยู่ ชื่อสถานีเอ่อ ผักไหหรือเปล่าไม่แน่ใจผักไหหรือผักไหนี่แหละครับเนาะเคยเป็นสถานีมาก่อนยุบไปนะครับ แล้วก็จะกลับมาเป็นที่หยุดรถในโครงการ รถไฟทางคู่เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็มีเนี่ยแท้งนะครับ แท้งน้ำสมัย ใช้รถจักรไอ้น้ำนะ น่าจะมีงวงช้างอยู่แถวนี้น่าจะรื้อถอนออกไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการมารีวิวสถานีรถไฟน้ำพองนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหน ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ หากชอบใจก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ